ครับก็สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวนะครับชุด 15 นิ้วนะครับฟังกลางแจ้งนะครับก็คือเป็นชุด 15 นิ้วของรถยนต์นั่นเองนะครับ ก็เป็นระบบของรถยนต์ทั้งหมดนะครับ ส่วนตู้นี้ก็เป็นตู้แยกนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับก็คือเวลายกเคลื่อนย้ายนะครับน้ำหนัก ก็จะค่อนข้างที่จะ หนักหน่อยนะครับแต่พูดถึงว่าถ้าเป็นตู้คู่นะครับ ก็ยิ่งหนักไปใหญ่นะครับก็เลยทำเป็นตู้แยกนะครับ ก็เป็น15นิ้วนะครับตู้ฟาดนะครับ ก็เป็นงานสีนะครับงานสีธรรมดานะครับ เป็นสเปคคอนนะครับเหลือการเก็บมุมนะครับเดี๋ยวผมเก็บมุมเก็บอะไรเสร็จจะมา test เสียงนะครับเสียงกลางลูกค้าไม่ได้เอานะครับก็เป็นแค่ชุดเบสนะครับ เสียงกลางเวลาลองเสียงผมก็จะเอาของที่ผมมีอยู่แล้วนะครับมาลองให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบกันนะครับ ส่วนฝาตรงนี้มันจะเป็นแนวนี้นะครับก็ พูดถึงว่านะครับก็ จะเป็น เวลาเราประกอบนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ช่องระบายลมนะครับเพราะว่าผมติดตั้งพัดลมในชุดนี้คือ5ตัวนะครับ เบส2กลาง2นะครับก็พัดลมระบายด้านหน้านะครับ1ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ระบบนะครับ ต่อพ่วงกับแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็ยังเก็บงานไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ผมใช้ power class D นะครับ 3,500 วัตต์นะครับเล่นซับ15 นิ้วนะครับ โดยการ ผ่านนะครับ คาปาหรือไม่ใช่นะครับไม่ใช่คาปานะครับเป็นแบตเตอรี่นะครับ ผมใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเจลนะครับตัวนี้40กว่าแอมป์นะครับ เล่นผ่านนะครับโดย switching นะครับเป็นตัวจ่ายกระแสไฟนะครับผ่าน แบตเตอรี่เข้ากับ power amp นะครับ ก็เป็นแอมป์เสียงกลางก็เป็นแอมป์ AB นะครับ2 channel นะครับของ D Dragon นะครับ D327.2 นะครับก็เป็น power 2 channel นั่นเองนะครับ ส่วนนะครับผมเปลือยนะครับไส้ไอ้ตะแกรง power ผมถอดนะครับก็คือผมเปลือยนะครับโดยการใช้พัดลมนะครับ2ตัวนะครับ ยึดระบายนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนอีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้ลม ดูดนะครับดูดเข้านะครับ ผมใช้ปี7แบนนะครับก็เป็นปีทั่วไปนะครับ เครื่องเล่นบลูทูธปีคาราโอเกะวัดโวลต์สวิตช์พัดลมแล้วก็เป็นสวิตช์ปิดเปิด power amp นะครับอันนี้ก็จะเป็นพอร์ต input นะครับ เอาไว้พ่วงเข้ากับ คอมพิวเตอร์หรือ ที่ต้องการนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือพัดลมนะครับระบายความร้อนของเสียงกลางครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสเสียงกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตู้เสียงกลางมาประกอบ แล้วก็ลองเทสเสียงดูนะครับ มาลุยกันเลย ครับเนาะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่จะลองเสียงแล้วนะครับ ก็ อันนี้ครับก็คือเปิดเครื่องทำงานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพัดลมด้านหน้านะครับที่จะระบายนะครับ โดยการเปิดก็เป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็เหลือตู้ก็เหลือแค่เก็บมุมนะครับนิดนึงนะครับ สายก็ลูกค้าก็สั่งให้ผมก็ตัดให้เรียบร้อยนะครับก็เส้นละ5 เมตรนะครับ ก็พอดีพอเหมาะนะครับก็ถือว่ายาวอยู่นะครับ ระบบการใช้งานก็ง่ายๆนะครับได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ช่องระบายลมนะครับก็เย็นสบายครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสียงกลางนะครับที่ไปยืมมานะครับ <laughs> นะครับก็ยืมของเพื่อนมานะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสเสียงกันเลยนะครับผม ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม